เอิญ เอ้ย ไปน้ำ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 เอาก็ว่ายมาก็ขาถีบมาหนูเรียนมายังไงลูก
ขึ้นยัง
ว่ายมาว่าเอามันเด้อถ้ามันไปบ่เป็นเด้อมาเอามันเด้อ ว่ายว่ายมาว่ายมานะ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 
เดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะใจเย็นๆ
อืม
ทำตัวให้มันแอบแอบไปฝั่งนู้นแล้วก็นั่น
อืม
นั่นแล้วอยู่หัน
ถีบขาลูกถีบขา ถีบขาอย่างเงี้ย
เออ
เออถีบขา น้ำน้ำไหลแห้งนะ
ขึ้นไปเบิดแล้วเนี่ยวันนี้
ลืมอืมอืม อ่า
ขึ้นไปบ่น้ำมันไหลลงไหม
น้ำมันไหลแห้ง เอิญมาว่ายน้ำที่สระนะคะ อ่า เอออย่างนั้นแหละลูก
ไปไปฝั่งนู้นไปเล่นฝั่งนู้นต่ำๆ
อืม
เออเล่นฝั่งของเด็กไหม
โอ้ย ลูกสิตกได้ลูกสิตกได้ อืม เออเล่นโน้นเล่นโน้นเล่นโน้น นั่งเฝ้าสมบัติ เอามากก็มา เอามาหมดบ่ล่ะ มันเย็นอันนี้ละย่ายเย็นนะ เกือบตาย เอาหนูไม่หนูไม่ใส่นั่นบ่ลูก
บ่
บ่ จักแล้ว หนาวไหมลูกหนาวไหมหนาวไหม หนาวไหม เพราะว่ายายว่าว่าตอนนั้นโอ้หนาวมากเลยโอ้น้ำสะอาดจังเลย เด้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  อืมว่าไง อ่อนอ่อนโอ้น้ำสะอาด
เล่นสักสองครั้งเหรอเอิญก็จะเป็นเหมือนเดิมเอิญลืมละ
อืม อืม เอายายจิตนี่อันเสียเงินชุดนี้เราเป็นวะ ชุดนี้ละติ <laughs>
ทำไมน้ำมันเค็ม
อันน้ำเค็มวะ
ไปเล่น
เย็นป่ะจิต เย็นป่ะ เย็นไหมลูกเย็นมากไหม
เย็น
อ่ะ
เย็นมาก
เย็นมากป่ะ
ไปเล่นสระน้อย
เอาเอาเอาโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
อะไรไปทางนั้น
เอานี่ไปก่อนเอา ห่วงยางไปสิลูกเวลาไหนน่ะเพื่อมันตกเพื่อมันหยังดิลูกใส่ตัวลูก อืม เล่นอันนี้เลยลูก เล่นอันนี้ก่อนถ้า มันมีการเปรียบเทียบเนาะ อ๋อหันแล้วเอ้ยลงหันมันลงนี่เอ้ยหนาวหันบ่ อืม
เล่นอย่างนี้แหละสไลเดอร์ก็มี
ค่ะพาน้องเอิญมา ลอยน้ำเล่นว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะโดนโดนพาโดนโดนได้มาเทื่อหนึ่งปีละเทื่อบ่ได้มาดูดอกค่ะ บ่ใครมีเวลามาค่ะ โอ้โอ้สนุกใจเลย สนุกใจเลยเอิญเอิญน่ะ หนาวมะ <laughs> ระวัง <laughs> ระวังเด้อ <laughs> อ้าว อืม เออเออตีตีให้ดูลูก เออเออเออ เหมาสระเลย สบายเหมาสระ จ้า ถ้ามาเบิ่งเท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจ๊ใสจะ นั่นใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ